สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้ดีกว่า มาดึกอีกแล้ว <laughs> นะคะ เพิ่งเสร็จจากการดูดวงแบบโทรสดนะ คิดถึงคนที่คุณนึกถึงแล้วกันนะคะ ขอให้เรื่องราวออกมาตรง ขอให้เรื่องราวออกมาใช่ อย่างที่คิดนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาไหมนะ ราชาดาบลงในฝั่งของเขา คนคนนี้วันนี้เวลานี้แม่หมอไม่แน่ใจนะว่าเขากำลังชัดเจนกับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า หรือมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขานั้นมีความชัดเจนเกิดขึ้นอยู่ในใจในเรื่องหนึ่งเรื่องใด หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเขามั่นใจละ เขาเผด็จการละ กับสิ่งนั้น จะตัดสินใจแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย แม่หมอไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เดี๋ยวเราดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆ แต่ให้เห็นให้รู้ไว้ว่า เอ๊ะ คนคนนี้กำลังจะตัดสินใจเด็ดขาดกับอะไรบางอย่างประมาณนี้นะคะ ไพ่ประจำตัวเขาวันนี้มาถึงนี่คือราชาดาบเลยนะ แสดงว่าที่ถ้ามันเป็นพลังงานแรนดอมต่อจากของเดิมๆ เขาจะแบบดูโยเยโยเยอะไรอย่างนั้นมาตลอดไหม หลักปักขี้โคลนใช่ไหม ถ้า ถ้าสมมุติมันเป็นแรนดอมต่อจากกันจริงๆ มันก็เหมือนกับว่า เฮ้ย วันนี้ลงมือแล้วอะ ตัดสินใจแล้วอะ เด็ดขาดแล้วอะ ประมาณนี้ แต่ไม่รู้ต่อหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูไพ่ขยายต่อไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ยเขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเขาชัดเจนกับอะไรบางอย่างแล้วนะเพื่อน ในขณะที่พลังงานฝ้าของเพื่อนน่ะ The Wheel of Fortune ขึ้นนะ กงล้อแห่งโชคชะตานั่นเอง กงล้อแห่งโชคชะตาเนี้ยจะนำพาสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆที่เพื่อนเคยได้รับออกไปจากชีวิต ในขณะเดียวกันนั้นก็จะนำพาสิ่งดีๆกลับหวนคืนสู่ชีวิตของเพื่อนอีกครั้ง ถ้าในอดีตคนคนนี้เคยพลัดพรากความสุข เคยพลัดพรากความสมหวัง ออกไปจากเพื่อน แต่เขาหยิบยื่นแต่ความไม่ดี ความผิดหวัง อะไรใส่ให้เพื่อนหมด การใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็ได้ ที่เขาหยิบยื่นให้กับเพื่อน เหมือนกับพลังงานแบบนี้วันนี้มันจะถูกหวนกลับอีกครั้ง พวกนั้นจะถูกส่งคืนกลับเขาไป และในขณะเดียวกันเขาเองจะวกกลับเข้ามาในชีวิตของเพื่อนอีกครั้ง เพื่อเอาสิ่งดีๆที่เขาไม่เคยให้เลยนั้น กลับมาคืนสู่พวกคุณนะคะ ในเรื่องของความยุติธรรมนั่นเองนะ อ่ะแล้วไงต่อ The Emperor เกิดขึ้นในฝั่งของเขา โอ้ วันนี้มาพลังงานสูงเว้ย อ่ะ เขาเวลานี้นะ The Emperor สำหรับนี้มันเป็นพ่อพระพิฆเนศเนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังที่ที่บอกว่าเขาเผด็จการเนี่ย เขามีความเด็ดเดี่ยวเขาเริ่มชัดเจนแล้ว เขาอาจจะเป็นการไปตัดจบกับอะไรบางอย่างก็ได้นะ เคลียร์อะไรบางอย่าง เพราะพระศิวะเนี่ยจะเป็นอะไรที่ถ้าเป็นพลังงานที่ไม่ดีท่านตัดปัดเป่าออกหมด แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ ท่านจะสร้างประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้า The Emperor ชุดนี้มันคือหมายถึงคนที่มีอำนาจบารมีนะ คนที่เหมือนกับว่า เริ่มกลับมามีอำนาจอะ เริ่มปกครองตัวเองได้อีกครั้ง หรือว่าฉันเด็ดขาดแล้ว ฉันมั่นใจแล้ว ฉันชัดเจนแล้ว ฉันเผด็จการแล้ว อะไรในลักษณะนี้ ในฝ้าของเขา มันเหมือนกับว่า เขาตัดสินใจกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้ว และพระพระศิวะขึ้นน่าจะเป็นในเรื่องของอาจจะเกิดการที่ไปเคลียร์ปัญหาบางอย่างหรือ จัดการกับปัญหาบางอย่างเรียบร้อยหรือใกล้จะสิ้นสุดนะคะ ด้วยความเฉียบขาด ด้วยความแหลมคม ด้วยความที่ถ้าในอดีตเขาไม่เคยมีความแข็งแรง ความเชื่อมั่นในการคิดการตัดสินใจก็เหมือนกับครั้งเนี้ย เขาลงดาบแล้วนะ อะไรประมาณแบบนี้นะคะ คือเลือกที่จะตัดละ เป็นไปได้ค่ะ แล้วยังไงต่อ The Death ลงในฝั่งของเพื่อน โอ้ วันนี้พลังงานไพ่มาแบบนี้หมดเลย ฝั่งนึงเฉียบขาดอีกฝั่งนึงตัด นะ โอเค เห็นได้ชัดว่าพลังงานฝ้าของเขา เขาต้องมีการไปเคลียร์ตัดจบพลังงานอะไรเก่าๆในชีวิตของเขานั่นแหละ พ่อพระศิวะขึ้นในฝั่งของเขา เฉกเช่นเดียวกันกับคุณ The Death เกิดขึ้น คุณตัดคนคนนี้ใช่ไหม คุณตัดเขาไปแล้ว แต่ในการตัดนั้นคุณไม่ได้คาดหวังละ คุณตัดก็คือคุณตัดคุณไม่เอาแล้ว คุณเจ็บปวดกับการกระทำของเขาในอดีตมากๆ แต่สำหรับเดทสำหรับเนี้ย มันเป็นการตัดที่เหมือนกับว่า มันมีแสงตะวันรออยู่ รอขึ้นอยู่เพื่อนเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าถึงคุณนั้นไม่ได้คาดหวังว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นในชีวิตคุณนะ เพราะคุณตัดเขาไปแล้วอะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ การตัดครั้งเนี้ยเหมือนกับว่า พลังงานแห่งจักรวาล เพราะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นเนาะ จะเหวี่ยงคนคนนี้กลับมาหาเพื่อนอีกครั้ง เพราะฉะนั้น The Death ของเพื่อน Death ของเพื่อนที่เพื่อนไปตัดรอนเขาเนี่ย เพื่อนไม่เอาเขาแล้วอะ มัน มันกลายเป็นว่าแสงอาทิตย์แสงตะวันกำลังจะขึ้น เพื่อนเห็นไหมคะ คือความหมายคือ กงล้อแห่งโชคชะตาจะเหวี่ยงไอ้คนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนั่นเอง ถึงแม้ว่าคุณจะตัดเขาแล้วก็ตามนะ แต่ว่าวาสนาแล้วก็วิบากกรรมที่เขากับคุณนั้นมีต่อกันนะมันยังไม่หมด มันจึงต้องกลับมาเพื่อชดใช้กันยังไงอย่างนั้นเลยนะ เก้าไม้เท้าเกิดขึ้น มันมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารอะไรซึ่งกันและกันอยู่ การมีกำแพงซึ่งกันและกันอยู่ ซึ่งมองว่า เวลาเนี้ย คุณกับเขาต่างก็มีกำแพง ซึ่งกันและกัน แต่คนที่ลดกำแพงนั้นแม่หมอมองว่าเป็นเขา เพราะพลังงานของเขาอ่ะ เขาไปเคลียร์กับอะไรบางอย่าง เพื่อเขาต้องการจะกลับเข้ามาหาคุณ เพราะพลังงานที่จะเริ่มต้นใหม่นั้นมันเกิดขึ้นทางฝั่งของคุณ คือตะวันกำลังจะขึ้น เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าในอดีตมีการบล็อกกัน การปิดกั้นการสื่อสาร คุณอาจจะบล็อกเขา เขาอาจจะบล็อกคุณ แต่วันนี้แม่หมอเห็นว่าเขาปลดบล็อกคุณนะ เหมือนที่เขาดึงไม้เท้าออกหนึ่งไม้เท้าแล้วเผยอดูเพื่อนเห็นไหม มันมีการปลดบล็อกกันเกิดขึ้นเพื่อแอบส่อง แอบดูในฝ้าของเขาอะไรแบบเนี้ย มันเป็นการที่ดูเหมือนกับว่า ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณคิดอะไรยังไง ในลักษณะนี้นะคะ อัศวินไม้เท้าลงในฝั่งของเขานะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าครั้งนี้ลุยแล้วจ้ะ ฉันจะลุยแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะเร่งมือแล้วนะ ฉันจะกลับมาหาเธอ อะไรประมาณอย่างนี้ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มองว่าการกลับเข้ามาในชีวิตของเพื่อนอีกครั้ง เปรียบเสมือนเขาต้องผจญภัยยังไงบอกไม่ถูก เพราะเขาคาดเดาอารมณ์เพื่อนไม่ได้ <coughs> เขารู้นะว่าเพื่อนน่ะ ตัดจบกับเขาไปแล้ว แต่ว่า เออ เขาก็อยากพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งอะค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้แม่หมอสต็อปไว้ชั่วคราวจิบยาแก้ไอนะเพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนแล้วคอยจะเป็นค่ะต่อเลย แล้วยังไงต่อ โอ้โห เขาอัศวินไม้เท้า คุณอัศวินถ้วย นะ <coughs> ตัวของเขานั้น อยากจะลุยละ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์หาคุณละ แต่ในขณะเดียวกันนั้นตอนนี้คุณกำลังมีความสุนทรีกับสิ่งรอบตัวนะสิ คุณหันหลังให้เขาเห็นไหม ม้าของคุณน่ะ คุณม้ามันหันตูดให้กับทางฝั่งนี้ คุณหันหน้ามาทางฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึกมันเหมือนกับว่า เวลาเนี้ยคุณกำลังมีความลื่นลมกับชีวิตของตัวเองอะสิ บางคนเวลาเนี้ยอาจจะมีความสุขไหม อาจจะมีแพลนที่จะไปท่องเที่ยวตามลำธาร ตามทะเลไหม ตามภูเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังมีความสุขกับสิ่งที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ เป็นความสุขที่เหมือนกับว่า อืม คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณอาจจะไปกับญาติมิตรพี่น้องของคุณ คุณอาจจะไปกับเพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือคุณมีสมดุลชีวิตตัวเองละ ในเวลาเนี้ยคุณมีความรื่นรมย์ของตัวเองละ แต่พลังงานฝ้าของเขามันเหมือนกับเฉียบขาดแล้วเพื่อน จะกลับมาแล้ว จะกลับมาแล้ว อะไรประมาณนี้นะ ห้าดาบลงในฝั่งของเขา น้องฮารุใหม่ละเพื่อน ห้าดาบลงในฝั่งของเขา <laughs> นะคะ มันหมายถึงว่ามันเกิดจากการที่เขาผิดเขาพลาดในอดีตแล้วนะ การมักใหญ่ใฝ่สูงของเขานั่นเองในอดีตนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคน ข่มกดขี่ข่มเหงคนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูง เป็นคนที่คิดเป้าอะไรใหญ่ๆ บางทีคนพวกนี้ มันอาจจะถูกหล่อหลอมมาจากการงานที่เขาทำด้วย มันอาจจะถูกหล่อหลอมมาจากการเลี้ยงดูของเขาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเขาคิดอะไรเขาคิดใหญ่ไว้ก่อน แต่ไอ้วิธีการน่ะ ถ้าเกิดมันไม่เคยมีใครไปบอกเขา เพราะฉะนั้นมนุษย์บางคนนั้นไอ้วิธีการมันวิธีการสกปรกหรือทำใคร ไว้บ้างอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะ แต่ว่ามันมีการทำอย่างนั้นแล้วกันนะในอดีต อืม แต่เรื่องราวต่างๆพวกเนี้ย คุณอาจจะเคยโดนผลกระทบจากที่เขาทำแบบนี้กับคุณด้วยเหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้มันเหมือนกับเขาเคลียร์พลังงานตัวเองแล้ว น่าจะตื่นรู้แล้ว เพราะว่ามันขึ้นเป็นราชาดาบ และเขามีการไปเคลียร์กับสิ่งเดิมๆของเขา แสดงว่ามันต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนิสัยนี้ ของเขาแล้วนะเพื่อน โอเค ยังไงซะคนคนนี้ก็คือ จะกลับมาแหละในเร็ววันนี้แหละนะเพื่อน คือถ้าควบม้าด่วนมาได้ก็มาละ แต่เพื่อนยัง slow life อยู่ <laughs> ในช่วงนี้ ฉันยังอยากจะไปท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ ไพ่หล่นมาแม่หมออ่านเลยนะคะ สามถ้วยเกิดขึ้น นั่นหมายความว่า อีกไม่นานแล้วเพื่อน คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของเพื่อน เขาต้องการกลับมาพบปะกับคุณอีกครั้ง ต้องการกลับมาหาคนที่เคยมีความเป็นมิตรให้กับเขา คนที่เคยน่ารัก คนที่เคยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขานะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคิดถึงเธอนะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับเธอใหม่ได้ไหม อะไรแบบนี้ The World เกิดขึ้นในฟากของเพื่อน สิ่งที่เขามองคุณคือ โอ้โห คุณตอนนี้ชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบในทุกๆอย่างแล้ว บางคนอาจจะเป็นระดับผู้บริหาร หรือเจ้าของกิจการตัวเอง เอ่อ เรียกได้ว่าเป้าหมายชีวิตของคุณน่ะ คุณวางอะไรไว้ เขาสิ่งที่เขามองนะ เขามองว่าคุณถึงเป้าหมายในทุกๆอย่าง การเงินการทองดูดีจังเลย แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดี มีความเฉียบขาดในตัวเอง แต่ก็มีความอ่อนโยนในตัวเองดูแล้วเหมือนกับ ครบจบในคนเดียวอะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ เพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เอ้ย มันถึงเวลาแล้วนะ ฉันมีความรู้สึกว่า ฉันเลือกละ ฉันเด็ดขาดละ ฉันจะกลับมาหาเธอละ อะไรแบบนี้ค่ะ ในฝ้าของเขานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันค่ะว่า ไพ่เทพคตินั้น จะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ โอ้ The Hangman เกิดขึ้นในฝั่งของเขา ครั้งหนึ่งเขาเคยทำกับคุณแบบนี้ไหม ขังคุณไว้ในความสัมพันธ์ อะไรอย่างเงี้ย คุณเคยต้องแขวนลอย ต้องรอคอยเขา รู้สึกเหมือนเขาตีโซ่ตรวนความรู้สึกของคุณ เขาเคยเทคุณไปในอดีต ทั้งๆที่จริงๆคุณทำทุกอย่างเพื่อเขา คุณรักเขามาตลอด แต่คนคนนี้จองจำคุณ จากการกระทำที่เขาทำกับคุณนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันไม่แฟร์ไหม อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นพลังงานของเขาอะ ไอความรู้สึกนี้ที่คุณรู้สึกอะ คนคนนี้วันนี้เวลาเนี้ยมันก็ยังคงรู้สึกแบบนี้อยู่นะเพื่อน ภายใต้ความเฉียบขาด ภายใต้หัวใจของเขาที่มีการคิดการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะราชาดาบเกิดขึ้นเนาะ The Emperor เกิดขึ้น แสดงว่า <coughs> ภายใต้ที่ตอนนี้เขาอาจจะถูกพันธนาการไว้อยู่จากอะไรบางอย่างก็ได้ ภายใต้การที่เหมือนกับว่าเขาถูกควบคุมอยู่ในเวลานี้ก็ได้ แต่มันถูกควบคุมแค่ทางด้านร่างกาย แต่ในความรู้สึกในหัวใจเขานั้น เขาเริ่มแล้วนะเพื่อน คือเขาจะเด็ดขาดกับ กับครั้งนี้และกับปัญหาใดๆที่ไปมัดเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ คือคิดละ ถ้าไพ่พระศิวะขึ้นมันก็คือการเคลียร์จบการตัดจบพลังงานที่ไม่ดี แปลว่าเขาตั้งตั้งใจที่จะจัดการกับสิ่งที่มาพันธนาการตัวเขานั่นแหละ ให้เขาหลุดจากพันธนาการตรงนี้นะคะหนุมานเกิดขึ้นในฝั่งของเพื่อนนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเวลานี้ถ้าเกิดคุณเคยเจ็บปวดจากเขาในอดีตเวลานี้คุณฟื้นตัวเรียบร้อยแล้ว คุณมีความรู้สึกว่า คุณทำอะไรคุณประสบความสำเร็จอะเพราะฉะนั้นพลังงานฝั่งของคุณคุณรู้สึกว่าคุณ finale ยังไงบอกไม่ถูก เพราะคุณไม่ได้ไปสนใจในพลังงานฝ้าของเขา แต่คุณสนใจอยู่ตอนนี้ที่ว่า ฉันอยากกินฉันก็ได้กินนะ ฉันได้เที่ยวฉันก็ได้เที่ยว ฉันอยากใช้เงินเปย์ความสุขให้ตัวเอง ฉันก็ทำได้ อันนี้คือสิ่งที่เขามองคุณ มันเป็นในลักษณะที่ว่าถ้าในอดีตคุณเคยเจ็บปวด ผิดหวังจากเขา คุณลุกไม่ไหว คุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้ บางคนเป็นซึมเศร้า อยากฆ่าตัวตาย อะไรอย่างเงี้ยในบางเคสบางคนนะ มันเป็นในลักษณะที่ว่าเวลาเนี้ยที่เขามองคุณคือ โอ้โห คุณชีวิตสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลย คุณมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วหรือเปล่าเนี่ยในชีวิตของคุณนะ มันเหมือนกับคนที่ฆ่าไม่ตายอ่ะ เหมือนกับที่เขาครั้งหนึ่งเขาเคยคิดจะทำลายคุณน่ะ ซึ่งคุณก็ล้มแป๊กไปจริงๆ แต่เวลานี้คุณลุกฟื้นขึ้นได้ เหมือนหนุมาน หนุมานน่ะฆ่าไม่ตายนะ แค่ลมพัด ฟู่ ก็ฟื้นแล้ว ฟื้นคืนชีพแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพลังงานที่เขาเห็นคุณในวันนี้คือเหมือนกับว่า เอ้ย คุณตั้งตัวได้แล้วนะ คุณฟื้น ฟื้นตัวเร็วมากในด้านของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเห็นคุณนะ อืม แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณมีใครช่วยเหลือหรือ support คุณไหมอะไรเงี้ย แต่จริงๆเปล่าหรอก คุณยืนได้ด้วยตัวคุณเองจากความเจ็บปวดของตัวเองล้วนๆเลยนะ ที่คุณหลุดพ้นจากเขาอะนะคะ ชลันทรเกิดขึ้นในฝั่งของเขา พลังงานเขาทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะวันนี้ ชลันทรมันเป็นพลังงานของคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นค่ะ เคียดแค้น เป็นคนที่รู้สึกกำพร้า คำว่ากำพร้าในที่นี้อาจจะไม่ได้แปลว่าเสียคุณพ่อเสียคุณแม่อะไรอย่างนั้นนะ แต่มันหมายถึงว่า <coughs> เขาอาจจะมีคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเอาไว้ แต่คนคนนั้นไม่ก็ได้เคยดูแลเขา ไม่ได้ตอบสนองเขา ไม่ได้ช่วยเหลือหรือ support อะไรเขาได้เลยก็เป็นไปได้ หรืออีกความหมายหนึ่งอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าอาจจะถูกห้อมล้อมด้วยพ่อแม่พี่น้อง ญาติมิตรเต็มตัวไปหมดแต่ไอ้บรรดากะเลกะลาดกองกองเหล่านั้นน่ะ มันไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว รวมถึงคนที่เขาเลือกไว้ในชีวิตด้วยก็ไม่มีเลยใครที่จะเข้าถึงเขาได้เหมือนคุณอะไรแบบนี้นะ มันเลยเป็นพลังงานเหมือนกับว่า ณวันนี้เขามาส่องคุณนะคะ เขาเห็นคุณเป็นทั้ง The World เป็นทั้ง อะไรที่เรียกได้ว่ายืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง ครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างการเงินการงานการทองสิ่งที่เขามองเห็นคือยิ่งกว่าความสมบูรณ์แบบในชีวิตที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาทำหลุดมือไปด้วย มันก็เลยเหมือนกับว่าเกิดอาการเครียดแค้นหรืออิจฉาก็ได้ว่า แหมทำไมเธอดูมีความสุขจังนะในวันที่มันไม่มีฉันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงมันไม่เกี่ยวไว้เพื่อน เพราะว่าคุณน่ะหลุดออกจากเขาไปแล้ว เขาทำคุณนึกออกไหม แต่พลังงานวันนี้มันเหมือนกับเขามานั่งหวนคิดอะ เธอมีความสุขได้ขนาดนี้เลยเหรอ ในวันที่เธอไม่มีฉัน มันเป็นอารมณ์แบบนั้นสำหรับเขา เพราะฉะนั้นพลังงานที่เขาคิดแบบนี้เขาจะคิดเลยว่า ไม่ได้ละ ฉันจะต้องกลับมาทวงเธอคืนนะ อะไรเงี้ย ไพ่ราชาดาบถึงได้เกิดขึ้น ถึงตอนนี้เขาจะถูกพันธนาการอยู่ หรือถูกควบคุมความสัมพันธ์อยู่จากคนที่เขาเลือกไว้ แต่ในหัวของเขา เขาเตรียมแล้วนะเพื่อน ไพ่ The Emperor ชุดนี้เป็นพ่อพระศิวะ เขาเตรียมเคลียร์จะตัดจบกับคนคนนั้นแหละนะ เพื่อที่จะหาทางพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมา หาพลังงานคุณอีกครั้ง มาจริงๆนะ เพราะว่าถึงแม้ของคุณมันเป็นไพ่เดทใช่ไหม ไพ่ที่คุณตัดจบกับเขา เพราะคุณบอกคุณไม่เอาแล้ว แต่ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นในฝั่งคุณ แล้วตะวันสาดแสงในช่องเดท เห็นไหม พระอาทิตย์กำลังขึ้น นั่นหมายถึงว่า ไอ้คนคนนี้มันจะหวนกลับมายังไง มันก็จะหวนกลับมาในชีวิตของเพื่อนนะ ประมาณเนี้ย โอเค ไพ่ พระดุมพลุคนทันก็คือคนทันนั่นเองนะ เขาอะ แม้ว่าชีวิตของเขาเวลานี้มันเหมือนกับถูกตีโซ่ตรวน ถูกพันธนาการ ถูกควบคุมความสัมพันธ์จากคนที่เขาเลือกเอาไว้ในชีวิตที่เขาจ้องจะตัดจบในเวลาตอนนี้ แต่ว่าเขายังดีนะว่าที่เขาเครียดเนี่ยในพื้นที่ของเขา เขายังมีเรื่องนันทนาการ เรื่องสันทนาการ มีความบันเทิง การดนตรีเขาชอบฟังเพลงไหม อะไรแบบนี้ไปเยียวยาจิตใจของเขาได้อยู่ หรืออีกความหมายนึงก็คือคนคนนี้ทุกครั้งที่เวลาเขาฟังเพลง เขาจะมีบทเพลงที่เขาฟังแล้วเขาคิดถึงคุณนะ เป็นไปได้ เพราะว่า สิ่งที่สิ่งที่เขาทำได้ในเวลานี้คือเขาได้แต่คิด คิดอยากจะทวงคืนคุณกลับมา เพราะฉะนั้นในบทเพลงก็เช่นกัน ทุกครั้งที่เขาฟังนั้น เขาจะนึกถึงคุณเสมอนะคะ พวกคุณเคยมีบทเพลงร่วมกันไหมนะ เนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดในอดีต ความที่เขายโสโอหัง ความที่ไม่มีใครเตือนเขาได้เลยในอดีตนะคะ แล้วในอดีตนั้นคุณอาจจะเป็นคนเดียวที่กล้าตักกล้าเตือนเขากล้าบอกเขา แต่ว่าเวลานั้นน่ะเขามองไม่เห็นถึงตัวคุณไหม ด้วยความที่เขาเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงไง ก็เลยเหมือนกับว่ามีการเหยียดซึ่งกันและกันในพื้นที่ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นรอยชนวนที่ทำให้คุณน่ะเริ่มจะแตกร้าวกันไหมนะคะ เนี่ยฤาษีนาฏมุนีเกิดขึ้น มันเกิดจากการที่ตัวเขาเองนั้นอาจจะถูก เอ่อ เรียกได้ว่ามีคนมาปั่นหูเขาอะ เป่าหูล้างสมองเขาอะ คุณทำเพื่อเขามาตลอด แต่คนที่เขาเลือกไว้ในชีวิตเนี่ย เป่าหูล้างสมองเขาไหม ตีไข่ใส่สีไหมว่า เอ๊ะ คุณ คุณไม่ได้อะไรกับเขานะ อะไรประมาณแบบเนี้ย คนคนนี้เป็นคนที่หูเบานะเพื่อน แต่หนักแน่น เชื่อมั่นในความคิดตัวเองไม่ฟังใคร แต่กลับหูเบา นึกออกไหม มันอาจจะเป็นวิบากกรรมของเขากับอีกคนนึงที่เขาเลือกไว้ในชีวิตนะ เพราะไอ้คนที่เขาเลือกไว้ในชีวิต ก็ตีโซ่ตรวนเขาแบบนี้ค่ะ มัดเขาว่าอยู่ในความสัมพันธ์เห็นไหม ตัวเขาเองอะถึงอยากจะดิ้นหลุดใจจะขาดอยู่แล้วนะเพื่อนท้าวกุเวรนะคะ ท้าวกุเวรหรือว่าเอ่อท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขามองเห็นคุณและสิ่งที่ตัวตนคุณเป็นจริงๆเวลาเนี้ย การเงินคุณดีนะ คุณสังเกตไหม พอไม่มีพลังงานเขาอยู่ในชีวิต ก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ตอบสนองคุณในลักษณะที่ว่า แม้ว่าจะไม่มีคนรักอยู่ข้างกาย แต่คุณการเงินสะพัดดีดีตลอดเวลาที่ผ่านมานะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ แล้วก็บางคนเรียกได้ว่าอู้ฟู่ขณะที่ตั้งตัวตอนนี้ได้เลยนะ อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเออบางคนอาจจะหมายถึงได้กองมรดกก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเวลาเนี้ยคุณนั่งเฝ้าสิ่งที่คุณเป็น และคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณมีแค่นั้นเลยนะ คุณไม่ได้ไปโฟกัสเขาอีก แต่สิ่งที่เขามองคุณมาเนี่ยแหละถึงได้บอกโอ้โหทำไมคุณถึงได้ดูสมบูรณ์แบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่สายตาเขามองคุณมานะ เนี่ยมองคุณก็เหมือนกับว่าเหมือนคุณไปโปรยเสน่ห์ใส่เขา เหมือนเขาต้องมนต์สะกดคุณ เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณอ่ามันอาจจะไม่ได้หมายถึงการร่ายรำหรือการเต้นรำอย่างเดียว แต่บางคนก็จะไปเล่นเต้นรำเป็นอะไรอย่างนั้นจริงๆนะ เออ แต่บางคนไม่ใช่ แต่เป็นในลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวันน่ะที่เขาแอบส่องคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะย่างกรายทำอะไรก็ตามมันเหมือนกับว่า โอ้ยทำไมฉันถึงได้ทำเธอหลุดมือไปนะ ทำไมเธอดูมีเสน่ห์จังเลย ทำไมตอนนั้นเรามองไม่เห็นเธอในภาพลักษณ์แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นในลักษณะของคนที่มองแล้วเสียดาย มองแล้วรู้สึกเครียดแค้น ว่าทำไมวันนี้คุณถึงได้มีความสุขทั้งๆที่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิต อะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกอยากทวงคุณคืนกลับมา จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปไม่ได้นะ อะไรแบบเนี้ย อยากทวงคุณคืนกลับมาค่ะ มองคุณแล้วเหมือนกับว่าเขาหลงเสน่ห์คุณอีกครั้งอะ The Sun เกิดขึ้น โอ้ ทั้ง The World ทั้ง The Sun นะ มันเขามองคุณเวลาเนี้ย คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโลกทั้งใบของเขาแล้ว เป็นคนที่เขาแบบรู้แบบเชิงประจักษ์แล้วว่า ชีวิตของเขาเวลาที่มีคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดี มันทำให้ชีวิตของเขาไม่เครียด มันทำให้ชีวิตของเขาก้าวกระโดดไปข้างหน้า คุณมีแต่ข้อคิดดีๆ คุณเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี เพราะว่าคุณนำสิ่งที่ดี นำสิ่งที่เป็นคุณธรรม นำสิ่งที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยไปสู่ชีวิตของเขา ในขณะที่ของเขานั้นน่ะ ชีวิตของเขาตั้งต้นจากเรื่องของอบายมุข ตั้งต้นจากเรื่องของความเห็นแก่ตัว เห็นก็ได้ เห็นแก่ได้ อยากได้ใคร่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่พลังงานของคุณน่ะในอดีตคุณมีแต่ให้เขา แต่เขาไม่เคยคิดถึงตรงนั้น เพราะฉะนั้นพลังงานที่เขาคิดถึงวันเนี้ย เขา เขาคิดถึงพลังงานคุณหนักมากค่ะ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ใจจะขาดอยู่แล้ว และ The Wheel of Fortune ทำงาน ยังไงเดี๋ยวคนคนนี้ก็หวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะแม้ถึงคุณเดทเขาไปแล้ว แต่ตะวันกำลังจะขึ้นฟ้าของคุณค่ะ แปลว่าคนคนนี้จะกลับมานะ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้คือจะมีสิ่งดีๆ อื่นๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณด้วยอีกค่ะ ไม่ใช่แค่เขากลับมาอย่างเดียว แต่มันเป็นเขาแหละที่กลับมานะ แต่ก็หมายถึงก็จะมีสิ่งดีๆด้านอื่นด้วยเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะ มันเป็นจังหวะชีวิตขาขึ้นนะคะ ที่จะพบแต่สิ่งดีๆ แต่ดันพกไอ้พอคนนี้มาด้วยเท่านั้นเองนะ The Chariot เกิดขึ้นในฝั่งของเขา The Chariot คือการเดินทางค่ะ มันจะมีการเดินทางกลับมาพบปะคุณอีกครั้งในลักษณะนี้ เพราะเขานั้นไม่สามารถอยู่ได้จริงๆ ถ้าชีวิตของเขานั้นไม่มีคุณนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะ ว่าไพ่ Oracle เนี่ยจะสรุปข้อความ จะสรุปเรื่องราวของวันนี้ว่ายังไงนะคะเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองไหมเพื่อนเวลาเนี้ย เขาลำบากนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่คุณออกจากความสัมพันธ์ไปนะ คุณอาจจะเคย support เขาเรื่องการเงินการทองนะ แต่ว่าเขาอะคิดไม่ซื่อกับคุณ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหมือนกับว่าคุณออกห่างจากพลังงานของเขาไป เวลาที่มันตัดออกห่างจากกันน่ะ มันไม่มีใครคนนั้นน่ะไปเติมเรื่องเหล่านี้ให้กับเขาอีกแล้วนะ ไอ้คนใกล้ตัวนั้นก็ไม่ได้เติมให้เขาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขากระเสือกกระสนอยู่นะ เขาก็ลำบากอยู่ในเรื่องการเงินการทองในบางเคสบางคนนะคะ ความสัมพันธ์นั้นเขาอยากกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณอะไรแบบเนี้ย อยู่ที่เพื่อนแล้วว่าเพื่อนใช่โอกาสไหม คุณอาจจะเคยปลูกต้นไม้ด้วยกัน หรือว่าไปเดินตลาดนัด แล้วก็ดูในเรื่องเกี่ยวกับพวกต้นไม้อะไรแบบนี้ด้วยกันไหม หรือเคยไปเดินในสวนด้วยกันไหม เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เนี่ย คุณเป็น safe zone ของเขา คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา ในอดีตคุณเป็นให้กับเขามาตลอด เป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนคนที่เขาสามารถวางใจกับคุณได้ เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยกับคุณแล้วมีรอยยิ้ม และมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณน่ะสามารถดึงพลังงานแห่งความเป็นเด็กเขามา พูดง่ายๆคือเขาอยู่กับคุณเขาไม่จำเป็นต้องเก๊ก แต่เขาเป็นตัวของตัวเองได้เหมือนเขาเป็นเด็กอีกครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ เขาถึงได้อยากกลับมาหาคุณ เพราะว่าเขาอยู่กับคุณมันมีแต่รอยยิ้ม มันมีแต่ความสดใส ทีนี้ มันเกิดจากการที่ในอดีตอะเขามีอีโก้ใส่คุณนั่นเองนะ เขาไม่เคยแคร์คุณเลย คุณพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา แต่คนคนนี้ไม่เลือกคุณ มันไปเลือกอีกคนหนึ่งที่อยู่ในชีวิตเขาอยู่ตอนนี้ และไอ้คนนั้นก็พันธนาการเขาอยู่นะ อืม ก็สมน้ำหน้าแล้วนะ ตาถั่วเอง แล้วยังไงต่อ เวลาที่เขาอยู่ตัวคนเดียวนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้สูง เพราะว่าเป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูงใช่ไหม เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงในอดีต เพราะฉะนั้นคนที่ธรรมชาติเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง เป็นคนอยากได้ใคร่ดี เป็นคนแบบนั้น คนเหล่านี้มักจะไม่แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น แม้ว่าข้างในบางทีเขาเปราะไม่รู้จะเปราะยังไง เพราะฉะนั้นคนคนนี้เวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง บางทีแอบร้องไห้นะ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา คิดถึงเรื่องราวที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คิดถึงเรื่องราวของคุณอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าตื่นรู้แล้วค่ะว่าใครดีที่สุดในชีวิตของเขานะ แต่เขาทำคนคนนั้นหลุดมือไปเอง คนนั้นก็คือคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้อีกไม่นานเนี้ยค่ะ ฟ้าเปิด ชะตาเปิด โชคชะตาจะเหวี่ยงคนคนนี้กลับมาชดใช้กรรมให้กับคุณที่เขาทำกับคุณนะคะ บางทีเขาก็นั่งร้องไห้ คิดเรื่องของคุณเงียบๆในพื้นที่ของเขา ยิ่งโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะ เพราะคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ถ้าพูดอีกทีนึงก็คือเหมือนเขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณน่ะ แต่เขาไม่เคยทำ เขาเลือกผิดไปแล้ว และเขาไม่ได้เลือกคุณในตอนนั้นนะคะ แต่พลังงานฟากเพื่อนตอนนี้ที่แม่หมอเห็น เพื่อนหลุดลอยลำไปไหนตอนไหนแล้วจากเขาอะนะ แต่ถึงหลุดคนคนนี้ก็จะกล้าบากหน้ากลับมาประมาณนี้ พอหน้าไพ่เดทมันบอกอยู่ว่าตะวันก็กำลังจะขึ้นแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ สำหรับแรนดอมวันนี้ก็จบแล้วนะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปค่ะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้เนาะ ดูเป็นความบันเทิงก็พอนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลง ระวังเป็นหวัดนะคะ เพราะว่าแม่หมอถ้าอากาศเปลี่ยนปุ๊บอย่างรวดเร็ว ไปก่อนเลยคนแรกจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย โอเคค่ะ ก็ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะ บ๊ายบายค่ะ